นัทมีเรียเสกโลโซโบ๊ทธงชัยไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ต่างประเทศแล้วเกิดเครื่องบินตกนัทมีเรียไม่เป็นอะไรแล้วนัทมีเรียจะช่วยใครคะ
ช่วยเบิร์ดธงชัยค่ะ เพราะ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
ไหวพริบก็ดี
เหมือนเจ๊แจ๋วกลัวเลย
เออ
อ้าวทนหน่อย
ไป SPR สู้เขา คำถามนะคะมีอยู่ว่า อะไรเอ่ยทำเพื่อวัดอย่างเดียวเลย ห้ามตอบว่าพระ
ไม้มัน
อุ้ย
อุ๊ย
อุ้ย
อะไรนะ
ไม้บรรทัดค่ะ เพราะว่าเขาเกิดมาเพื่อวัดอยู่แล้ว
เออ แปลว่าอาจจะเจอมุกนี้บ่อย
KTM 07 ลงมาเลยจ้า
SPR 07 เชิญได้เลย โอ้รออยู่แล้วด้วย
เดินมา standby เลยนะคะ
อยากตอบคำถามแล้ว
นั้นขอเชิญ KTM 08 standby รอได้เลยค่ะ คำถามของเธอนะคะ อะไร เย็นที่สุดในโลก
อีกี้ค่ะ เห็นแล้วแข็ง
เออ
อีกี้ เห็นแล้วมันแข็ง
มา
เหมือนเจ๊แจ๋วสงสัยมึงอยากกินเงาะ คือพูดอะไรก็ได้เลยตอนนี้นะคะ
และนี่คือคำถามของ SPR 07 นะคะ นกอะไรเอ่ย ปากอยู่ใต้เท้า ปีกก็อยู่ใต้เท้า
ไว้มารอบแรกค่ะ
เธอเห็นแล้วใช่ไหมคะว่ามีคนท้องเป็นเพื่อนเธอค่ะ เราไม่โดดเดี่ยวแล้วค่ะ ขอเชิญ KTM ท่านต่อไปนะคะ KTM 0 08 ค่ะ รอฟังคำตอบคำถามเลยเพราะ คำถามยาวสุดๆ สมมุติว่าคุณเป็นเจ้าของร้านอาหารร้านหนึ่ง ทั้งร้านมีโต๊ะอาหาร4โต๊ะ โต๊ะ1โต๊ะ2เพิ่งสั่งอาหาร โต๊ะ3จ่ายเงินแล้ว โต๊ะ4เบี้ยวคุณ คุณจะทำอย่างไร
โต๊ะสี่เบี้ยวคุณจะทำอย่างไร
ใช่ค่ะ
จับโต๊ะค่ะ ตบค่ะ
จัดโต๊ะเพราะว่าโต๊ะสี่เขาเบี้ยว
จัดโต๊ะ
เออ
เธอใช้เวลาเก็ตถึง4วินาที
และคำถามต่อไปนะคะมีอยู่ว่า กทมย่อมาจากอะไร
กทมทุกคนรู้ดีว่าย่อมาจากอะไร แต่เวอร์ชันของวีวีกทมย่อมาจากการคงมหาสารคาม
ความมั่นใจเต็มร้อย แต่เพื่อนบอกว่าฮะอะไรนะ ฮะอะไรนะทำตามที่พี่อิงฟ้าบอกนะคะ และนี่คือ KTM 9 ค่ะ คำถามของคุณคือ ปลาอะไรเอ่ยขี้เท่ากล่อง
ปรากฏว่าหนูสวยเขาก็เลยมาเกาะหนูค่ะ
เออ ที่เข้ามาเกาะนะ โอเค
เขาเลยมาเกาะหนูเพราะหนูสวย
โอเค
คือเล่นมั่นใจจริง
เออไม่เป็นไรมั่นใจไว้ก่อนถูกต้องแล้ว
มั่นใจจริงมั่นใจจริง เธอมากับใบหน้าสวยเก๋ค่ะ
SDR 09นะคะ เออจึงมาละคำถามของเขา อันนี้ได้ยินมาตั้งแต่เด็กเลย โรคอะไรถูกที่สุด
โรคระบาดค่ะ
เออ มีเสียงแว่วๆช่วยตอบด้วย
เธอมาแล้วเธอก็ไปนะคะในรอบนี้เธอใช้เวลา1วินาทีค่ะ
แต่เขาให้ถึง20วินาทีด้วยกัน
ต่อไปนะคะ KTM 11 ใช่ไหมคะ 10 ค่ะ ฉันงงลงรวยลงรวยไปแล้วค่ะ ขอโทษด้วยค่ะ คำถามของ KTM 10 นะคะ สโนไวท์ทำไมถึงไม่มีขี้มูก
เพราะว่าสโนไวท์เนี่ยเขามีคนแคระทั้งเจ็ดค่ะ
คือขี้มูกขี้ไคลขนมครกคือมีคนแคะหมดเลยเป็นอย่างนั้นนะคะ
SDR 10ไปกันต่อนะคะ คำถามมีอยู่ว่า ชีวิตอะไรเอ่ยวิ่งไปทดเลขไป
ชีวิตรันทดค่ะ
ตอนนี้กำลังทดอยู่ค่ะเพราะรัฐบาลชุดเก่าค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีคำตอบที่แทรกในยะใช้เวลาอย่างคุ้มค่า
อืม
KTM 11ค่ะขอบคุณนะคะช่วยบอกฉันด้วยฉันก็เบอร์ไปเลยค่ะนี่
เอ็ด
ปลาอะไร โดนแล้วเดี้ยง ปลาอะไรโดนแล้วสลบ
ปลาไหลไฟฟ้าค่ะเพราะเราจะช็อก
มีจริตนะคะชอบ
มีจริตขอเดินกลับด้วยท่าช็อกด้วยค่ะช็อก
เออ และขอเชิญ SPR 11 ได้เลยค่ะ คำถามนี้นะคะ ง่ายๆสั้นๆ อะไรเอ่ยทำไมซาลาเปาจึงอาย
ข้าน้อยเชื่อว่าในฮอนี้งงทุกคน เพราะฉะนั้นข้าน้อยก็งงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนว้าวแล้วก็ไปขอบคุณค่ะ
ไม่เน้นตอบเน้นมาให้จำค่ะ
มาเอาตำนาน
มาเอาตำนานค่ะ ต่อไป KTM 12 ขอบคุณทีมงานที่ชูนิ้วให้ฉันด้วยค่ะ คำถามของคุณคือ ชมรมดนตรีไทย กลัวชมรมอะไรมากที่สุด
จิ๊กซอว์ค่ะ เพราะมันจะขโมยซอไปค่ะ
นางงามของเรานะคะเป็นตลกได้ด้วยค่ะ
ขอเชิญ SPR 12 ที่ไมค์ได้เลยค่ะ คำถามสั้นๆง่ายๆนะคะว่า ทำไมฝนจึงตก
ผมก็ไม่รู้ว่าผมก็ไม่รู้ไม่ใช่เรื่องของผมเลยเนี่ยว่าแล้วก็ ก็ไม่รู้นะครับ
ขอเชิญเลยค่ะ KTM 13 นะคะ และรอบนี้นะคะเราจะให้ผู้เป็นกรรมการอันทรงเกียรตินะคะไล่ถามมาตั้งแต่ซ้ายไปขวาเลยค่ะเปิดไมค์ด้วยค่ ขอคำถามให้กับนางงามด้วยค่ะ อะไรก็ได้โยนไปเลย
เอ่อ
กรรมการอึ้ง ทำไมไม่เตรียมกันก่อนคะ
กรรมการต้องถามเหรอคะเนี่ย
ถามอะไรก็ได้ค่ะ ปัญหาที่น่ารัก
คิดตัวเบเบคิดตัวตะละลานี่ชื่อเพลงอะไรคะ
ใกล้ไม้เนี่ย
เอา